สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักน้องหมีขยับขาได้กันนะคะ นี่ค่ะ นี่ขนาดประมาณเกือบเก้านิ้วเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ นั่งได้นะคะ เดี๋ยวมินนั่งให้ดูนี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อุปกรณ์นะคะที่ใช้เนี่ยก็จะมีไหมพรมสีพายสองสีนะคะ แอดมินใช้เป็นสีตัวสีน้ำตาลนี้นะ แล้วก็สีเสื้อสีแขนเสื้อเนี่ยใช้เป็นไหมที่เหลือค่ะ อันนี้ใช้เป็นสีโอโรสนะคะ สีออกอ่อนๆนิดนึง ส่วนสีสันนี่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ใช้เข็มถักเป็นเบอร์สามค่ะ เบอร์สาม แล้วก็จะมีพวกเข็มเย็บเข็มหมุดนะคะ มีกรรไกร มีกาวนะคะ แล้วก็ใยยัดนะคะ ใยยัดเนี่ยค่ะ ใยยัดก็แบบนี้นะ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของกระดุมเนี่ยค่ะ กระดุมเนี่ยแอดมินก็จะใช้เป็นไซส์ ไซส์ใหญ่หน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆมีเป็นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินวัดให้ดูนะ กระดุมเนี่ยก็จะประมาณเกือบสอง สองเซนนะคะ ส่วนตา ส่วนตาเนี่ยใช้เป็นตาแปะประมาณหนึ่งเซน จมูกสำเร็จประมาณ สิบสองมิลก็คือหนึ่งเซนสองมิลนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ ก็สามารถถักได้โดยใช้ เส้น เส้นสองเส้นควบนะคะ แล้วก็ขยับเข็มเป็นสักเบอร์ห้าเบอร์หกอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตากับจมูกกับกระดุมเนี่ยก็อาจจะใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ ก็น่าจะ น่าจะได้ตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลย จริงๆตัวนี้ตั้งใจว่าจะถัก ถักชุดเอี้ยมให้เขาด้วย แต่ทีนี้คลิปเฉพาะตัวเย็บประกอบ ถักเย็บประกอบอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยาวอะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเอาคลิปถักตัวให้เพื่อนๆมาถักก่อน แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็จะมาถักเป็น ชุดให้เขาต่างหากนะคะ อย่างนี้ดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเอมินมองว่าแค่ตัวแบบก็น่ารักแล้วอะค่ะ เนี่ย นะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาถักกันนะคะ ชิ้นส่วนแรกนะคะ เราจะมาถักส่วนหัวนะคะ เอ่อ เริ่มต้นงานนะคะ เพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วแบบนี้ค่ะ พันให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปนะคะ ควักไหมเข้ามาค่ะ แล้วก็ถัก อันนี้เราจะล็อกไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของหัวเราจะเริ่มต้นที่ หกเอ็กซ์ เพื่อนๆถัก X เข้าไปในวงกลมนะคะ วิธีการนะคะ แทงเข็มเข้าไปค่ะ ควักไหมมาให้ได้สองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักรวบ อันนี้คือ X นะคะ เราจะทำซ้ำแบบนี้ค่ะ จนครบหกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก เสร็จแล้วเพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาจับตรงเส้น เส้นสั้นตอนที่เราเริ่มต้นงานนะคะ รูดเลยค่ะ งานเขาจะชิดเข้าหากันนะคะ จะชิดเข้าหากันเป็นรูป รูปวงกลมก้นหอยนะคะ เสร็จแล้วพอจบแถว แถวที่หนึ่งนี้นะคะ ให้เพื่อนๆหาไหมพรมสีอื่นค่ะ เอามาไว้ใช้ขั้นแถว เราก็จะได้เอาไว้เป็นจุดสังเกตอะค่ะ ว่า จบแถวแล้วนะคะ นับมาถูกไหมอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปแถวที่สองค่ะ เราจะถักด้วย หก วี V คือการถัก X ลงไปในช่องเดียวกันทั้งหมด สอง เอ็กซ์ นะคะ เป็นการขยายงาน อ่ะ เพื่อนๆก็แทงไปที่ช่องแรกนะ หลักแรก ส่วนไหมตอนเริ่มต้นนะคะ เราจะพาดไว้ตรงกลางนะคะ เราจะถักไปซ่อนไป สีมันน้ำตาลอาจจะกลืนกับตัวโต๊ะนิดนึงนะคะ อันนี้ X ที่หนึ่ง แล้วก็แทงไปที่ช่องเดิมนะคะ X ที่สอง เพราะฉะนั้นช่องนี้จะมี สอง เอ็กซ์ นะคะ เราก็ทำซ้ำค่ะ จนครบ หก วี นะคะ นี่ V ที่สอง V ที่สาม V ที่สี่ V ที่ห้า แล้วก็ V ที่หกนะคะ พอครบแถวก็เอาไหมพรมที่ใช้ขั้นนะคะ พาดกลับมานะคะ ต่อไปแถวที่สามเราจะถักด้วย X แล้วก็ V นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะคะ หลักแรกถัก X หลักที่สองถัก V เนี่ยค่ะ เราก็ถักซ้ำไปจนครบแถวนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดหกชุดค่ะ X V X V ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่เราจะถักด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ หกชุดเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว สอง เอ็กซ์ วี งานมันก็จะค่อยๆขยายออกแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าเราจะถักด้วย สาม เอ็กซ์ วี ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อจนครบแถวนะคะ สาม เอ็กซ์ วี ต่อไปแถวที่หกค่ะ ถักด้วย สี่ เอ็กซ์ วี ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ V ค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว ต่อไปแถวที่เจ็ดค่ะ แถวที่เจ็ดถักด้วย ห้า เอ็กซ์ วี ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่แปดค่ะ แถวที่แปดถักด้วย หก เอ็กซ์ วี ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว ต่อไปแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าถักด้วย เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถวเลยค่ะ ต่อไปแถวที่สิบนะคะ แถวที่สิบถักด้วย แปด เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่สิบเอ็ดจนถึงแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ให้เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวค่ะ รอบแถวเลยเราก็จะได้ทั้งหมดแถวละ หกสิบ เอ็กซ์ นะคะ ถักแล้วก็นับไปจนถึงแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ถักด้วย X อย่างเดียวอะค่ะ รอบงาน ถึงแถวที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ยี่สิบเอ็ด แถวแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณครึ่งหัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบสอง เราจะเริ่มถักแบบลดงานนะคะ ด้วยการถักสัญลักษณ์ A นะ A ก็คือการถักลดจากสองหลักอะค่ะ ให้เหลือหลักเดียว เดี๋ยวแถวนี้แถวที่ ยี่สิบสอง เราจะถักด้วย แปด เอ็กซ์ เอ นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด หก ชุด เดี๋ยวเพื่อนๆถัก X ก่อน แปด เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ต่อไปเราจะถักลดงานนะคะ ด้วยการถักสัญลักษณ์ A เพื่อนๆแทงเข็มไปช่องถัดไปก่อนค่ะ ควักไหมขึ้นมาสองห่วง ถ้าเรา ถ้าเราปิดมันก็จะเป็น X ใช่ไหมคะ เราไม่ปิดค่ะ เราแทงไปอีกหนึ่งช่องที่อยู่ติดกันนะคะ เนี่ยค่ะ ควักไหมขึ้นมามันจะได้ทั้งหมดสามห่วง แล้วก็เพื่อนๆก็ค่อยรวบ อันนี้คือการถัก A นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ แปด เอ็กซ์ เอ นะ ถักไปจนครบแถวค่ะ เพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยนะคะ แปด เอ็กซ์ เอ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม ถักด้วย เจ็ด เอ็กซ์ เอ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว เจ็ด เอ็กซ์ เอ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ เราจะถักด้วย หก เอ็กซ์ แล้วก็ A นะคะ ได้หกชุดเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว หก เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ แล้วก็ A ต่อไปแถวที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ถักด้วย ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบหก ถัก สี่ เอ็กซ์ เอ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ A ค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว เดี๋ยวจบแถวนี้นะคะ เพื่อนๆดึง ดึงไหมขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยยัดใยเข้าไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะแคบกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะยัดใยลำบากนะคะ เพื่อนๆก็เอา ใย ก่อนยัดก็ยีให้เขาแตกออกจากกันนิดนึงก่อนนะคะ เวลามันไปอยู่ในงานมันจะได้ไม่ไปเป็นก้อนนะคะ นะคะ เพื่อนๆก็ดันเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปด้านในก่อนนะ จะพยายามยัดเข้าไปด้านในหัว ตรงนี้ค่ะ ประมาณแถวๆนี้ให้เต็มก่อน เนี่ยค่ะ ค่อยๆดันเข้าไป ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราถักต่อแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยยัดใยเพิ่ม ทีนี้พอเรายัดใยเข้าไปแล้วอะค่ะ เพื่อนๆมันจะฟูขึ้นมา มันจะฟูขึ้นมา ตรงตัวงานที่เรายังถักอยู่อะค่ะ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วนะคะ นิ้วกลาง นิ้วนางที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ กดใยไว้ในขณะที่ ที่เราแทงเข็มไปที่งานนะคะ ตัวเข็มโครเชต์มันจะได้ไม่ไปเกี่ยวใยออกมานอกงานนะ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เราจะถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ A เนี่ยค่ะ ในขณะที่แทงเราก็ใช้นิ้ว ช่วยกดใยไว้ ไม่ให้เขามา อยู่ตรงเข็มเราอะนะคะ สองแล้วนะคะ สาม แล้วก็ A ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ อย่าลืมใช้นิ้ว ช่วยกดใยไว้ด้วยนะคะ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด ถักด้วย สอง เอ็กซ์ เอ ยังคงใช้นิ้วช่วยกดใยไว้อยู่นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ A ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบ พอจบแถวนี้นะคะ เพื่อนๆปิดงานได้เลยค่ะ วิธีการปิดงานนะคะ แทงเข็มไปที่ช่องถัดไปค่ะ ควักไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ดึง ดึงไหมประมาณนี้พอนะคะ ไหมตรงส่วนหัวนี้เราจะไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาไหมที่คั่นออก ไหมตรงที่เราตัดเมื่อกี้ค่ะ เราก็ซ่อนไปไว้ในงานได้เลย แล้วเราก็จะยัดใยเพิ่มนะคะ ยัดใยเพิ่ม เพื่อจัดทรงด้วยนะ เพื่อนก็เอาใยมายัดเพิ่ม ใช้นิ้วลองยัดเข้าไปดูอะค่ะ ส่วนไหนที่มันยังไม่เต็มอะค่ะ เพื่อนๆเราก็จะใส่ใยเข้าไปเพิ่มนะคะ ทีนี้ความแน่น ความแน่นของการยัดใยอะค่ะ โดยส่วนตัวของแอดมินนะคะ จะยัดประมาณ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอจัดทรงก่อน เดี๋ยวบีบให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ แอดมินจะยัดพอเนี้ย พอเด้งสู้มือแค่เนี้ยค่ะ แล้วก็ดูแล้วเขาอยู่ทรงนะคะ ก็คือเต็ม เต็มทุกส่วนนะคะ จะยัดแค่ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้แน่นมากนะคะ เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็ได้ส่วนหัว เราก็วางไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาถักชิ้นส่วนต่อไปนะคะ จะถักส่วนหูค่ะ ส่วนหูเนี่ยก็จะต้องถักทั้งหมดสองข้างด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ พันไหมไปที่นิ้วให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปนะคะ แถวแรกของหูเราก็จะถักด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็รูดงานเข้าหากัน เอาไหมพรมสีอื่นมาคั่น แถวที่สองถักด้วย หก วี ไหมตอนเริ่มต้นนะคะ เราก็พาดไว้ตรงกลางนะคะ ถักไปซ่อนไปเหมือนเดิมค่ะ วีที่หนึ่งนะคะ วีที่สอง วีที่สาม วีที่สี่ วีที่ห้า แล้วก็ วีที่หก ต่อไปส่วนหูถักอีกสองแถวนะคะ แต่เป็น x อย่างเดียวก็จะได้สองแถวแถวสามกับแถวสี่เนี่ย ก็จะได้แถวละ สิบสอง x นะคะ อ่า เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวนะคะ สองแถว เดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันค่ะ อ่ะ ครบทั้งหมดสี่แถวแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ปิดงานได้เลยค่ะ หูน้องหมีตัวนี้จะเล็กนิดนึง ปิดงานก็ แทงไปช่องต่อไปแล้วก็ควักไหมมาลอดห่วงนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ส่วนหูนี้เพื่อนๆดึงไหมประมาณสักสองคืบนะ สองคืบก็คือคืบมือของเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตัดได้เลย เราจะใช้ไหมส่วนนี้เป็นตัวเย็บติดกับส่วนหัวนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ถักหูเนี่ยค่ะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกันกับเมื่อกี้ ถักมาอีกหนึ่งข้าง นี่ค่ะ มินถักไว้แล้วนะ ตัวนี้จะหูเล็กนิดนึง จะประมาณนี้นะคะ อ่า เราก็วางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็มาถักชิ้นส่วนต่อไปกัน ไปเดี๋ยวเรามาถักส่วนขานะคะ ส่วนขาเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ จะไม่เหมือนตอนที่เราขึ้นหัวกับส่วนหูนะคะ จะถักโซ่นะคะ เราก็พันไหมไปที่นิ้วเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็ถัก ถักตรงตัวล็อกนี่เสร็จแล้วเราก็ดึงแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มถักโซ่นะคะ ด้วยการถักโซ่หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เสร็จแล้ว เพื่อนๆมาแทงที่โซ่ที่ห้า เราจะถัก x ค่ะ ถักไปทั้งหมด สี่ x หนึ่ง ถักกลับนะคะ สอง สาม แล้วก็สี่ เราจะเหลือหลักสุดท้ายใช่ไหมคะ หลักสุดท้ายให้เพื่อนๆถัก x ลงไปในหลักเดียวกันเนี่ยทั้งหมด สาม เอ็กซ์ ค่ะ มันก็จะคือสัญลักษณ์ W นะคะ ถัก x ไป สาม เอ็กซ์ เลยค่ะ ในช่องเดียวกัน แล้วก็ถักกลับไปอีก ถักต่อไปอีกอะค่ะ ถัก x ไป ไปหลักถัดไปนะคะ ถักไปอีก สาม เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลือหลักสุดท้ายให้ถัก V V ก็คือ x สอง x ค่ะ หนึ่ง สอง นี่ค่ะ จบหนึ่งแถว ก็เอาไหมพรมสีอื่นมาคั่นเหมือนเดิม ต่อไปแถวที่สอง แถวที่สองเราจะเริ่มด้วยถัก V แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สาม V V ที่หนึ่ง V ที่สอง แล้วก็ V ที่สาม แล้วก็ตามด้วย สาม เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เหลือสองหลักนะคะ ถัก V ค่ะ เป็น สอง V นี่ V ที่หนึ่งละ แล้วก็ V ที่สอง ต่อไปแถวที่สาม ถักด้วย X แล้วก็ V แล้วก็ตามด้วย สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เอ็กซ์ วี ทั้งหมดสามชุดนะคะ X V ชุดที่หนึ่ง X V ชุดที่สอง X V ชุดที่สาม แล้วก็ตามด้วย สาม เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จบด้วย เอ็กซ์ วี สองชุดค่ะ X V ชุดที่หนึ่ง X V ชุดที่สอง ต่อไปแถวที่สี่ถึงแถวที่หกนะคะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวค่ะ รอบแถวเนี่ยค่ะ ก็จะได้แถวละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวไปก่อนนะคะ ทั้งหมดสามแถว สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาถักต่อกัน หกแถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่เจ็ดเราจะถักด้วย หก เอ็กซ์ ก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ตามด้วย หก เอ เพื่อนๆยังจำ A ได้นะคะ นี่ค่ะ A ที่หนึ่ง A ที่สอง A ที่สาม A ที่สี่ A ที่ห้า แล้วก็ A ที่หกนะคะ แล้วก็จบด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ต่อไปแถวที่แปด ถัก หก เอ็กซ์ ก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ตามด้วย สาม เอ นะคะ A ที่หนึ่ง A ที่สอง แล้วก็ A ที่สาม แล้วก็จบด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เดี๋ยวจบแถวนี้นะคะ เพื่อนๆยัดใยเข้าไปก่อนค่ะ ดึงไหมขึ้นนะคะ ใส่ใยเข้าไปก่อน ตรงนี้มันจะเป็นส่วนเท้านะคะ ส่วนเท้าของน้องหมีนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ใยเข้าไปนะ แล้วก็ต่อไปแถวที่เก้าจนถึงแถวที่ยี่สิบเลยค่ะเพื่อนๆ ถัก X อย่างเดียว ก็จะได้แถวละ สิบห้า เอ็กซ์ ตอนนี้เราจบที่แถวที่แปดใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ถัก X อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใช้ใช้นิ้วช่วยกดใยไว้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้หลังจากเพื่อนๆถักถัก X ขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ ให้เพื่อนๆทยอยยัดใยนะ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ขาที่แอดมินถักไว้แล้วข้างหนึ่ง คือแอดมินจะยัดใยขึ้นมาจนถึงประมาณนี้ค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะ นะคะ พอเพื่อนๆถัก X ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ พอถักขึ้นมาได้สักพักก็ใส่ใยใส่ใยใส่ใยไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ให้ตรงเนี้ยพอตรงไปปลายเนี่ยค่ะ พยายามไม่ต้องยัดละ เราจะให้เขาเป็นแบน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาไปเย็บติดกับส่วนตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ยัด ยัดขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ยัดมาถึงประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบนๆหน่อยนะคะอ่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวนะคะ ถักไปจนถึงแถวที่ยี่สิบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกัน แล้วก็อย่าลืมทยอยยัดใยไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ยี่สิบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเอมี่จะยัดใยเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แต่เมื่อกี้ตอนที่ค่อยๆถักขึ้นมาก็ทยอยใส่ใยไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะยัด ยัด ยัดมาแค่ตรงที่บอกเพื่อนๆไว้อะค่ะ ตรงปลายๆก็จะให้เขาเป็นแบน ต่อไปแถวที่ยี่สิบเอ็ด แถวที่ยี่สิบเอ็ดนี้เราจะถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ เราจะได้ทั้งหมด สาม ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ A อ่ะ เพื่อนๆถักต่ออีกสองชุดนะคะ สาม เอ็กซ์ A ต่อไปแถวที่ยี่สิบสอง แถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายเราจะถักด้วย A อย่างเดียวค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด หก A นะคะ A ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ จบแถวนี้เพื่อนๆปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไปเนี่ยนะคะ ควักไหมมา ควักไหมมาลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ส่วนขาเพื่อนๆดึงไหมประมาณสัก สองคืบอะค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ขาทั้งหมด สองข้าง เพื่อนๆก็ถักด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ นี่เราก็จะได้ทั้งหมด สาม ชิ้นส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยว รบกวนเพื่อนๆตามดูคลิปที่สองนะคะ สำหรับชิ้นส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ